สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 7.5 หน้า 59 ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.6 เล่ม 2 นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดในหน้านี้เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แต่แบบฝึกหัดในหน้านี้เราจะยังไม่หาพื้นที่กันเนาะ ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูได้นั้น เราต้องระบุ2สิ่งนี้ให้ได้ก่อนนะคะ อย่างแรกคือความสูง อย่างที่2คือความยาวของด้านคู่ขนาน เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดและเรียนรู้ไปพร้อมกันในแบบฝึกหัดนี้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ โจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยมคางหมู สมองนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาหาด้านคู่ขนานกันก่อนนะคะ ซึ่งจากสัญลักษณ์นี้นะคะทำให้เราทราบว่าด้านคู่ขนานนั้นคือส่วนของเส้นตรงสมและส่วนของเส้นตรงงอนั่นเองค่ะ ด้านคู่ขนานคือส่วนของเส้นตรงสม ขนานกับส่วนของเส้นตรงงอ สัญลักษณ์นี้หมายความว่าสองด้านนี้ขนานกันนะคะ และเดี๋ยวเราใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวของด้านคู่ขนานทั้งสองด้านนี้นะคะ ซึ่งความยาวที่วัดได้เนี่ยควรคลาดเคลื่อนไม่เกิน1มิลลิเมตรนะคะ อาจจะต่างกันได้นิดเดียวเท่านั้น ด้านสมตรงนี้ใช้ไม้บรรทัดและยาว 5 เซนติเมตรสำหรับด้านสมนี้เนาะ และ ด้านงอตรงนี้ยาว 3 เซนติเมตร เดี๋ยวเขียนกำกับไว้ในรูปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่สับสนเนาะ เซนติเมตรส่วนด้านนี้ 3 เซนติเมตร จากรูปนี้ส่วนสูงคือเส้นนี้นะคะ ตงเนาะ เพราะเป็นเส้นที่เป็นระยะห่างของด้านคู่ขนานนั่นเองนะคะ หรือเราจะสังเกตง่ายๆเนาะว่า ส่วนของเส้นตรงตงเนี่ยกำลังตั้งฉากกับด้านคู่ขนานอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนสูง คือ ส่วนของเส้นตรงตง ยาว ใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วได้ 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็เขียนกำกับไว้ในรูปเนาะ 3 เซนติเมตร เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อแรกเนาะ ต่อมาข้อที่2 โจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยม NEAR นะคะ และเดี๋ยวเรามาหาด้านคู่ขนานกันเหมือนเดิมเนาะ ด้านคู่ ขนาน คือ ซึ่งจากสัญลักษณ์นี้ นะคะ หมายความว่าส่วนของเส้นตรง NE ขนานกับส่วนของเส้นตรง RA NE ขนานกับ RA ยาวก็ใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วนะคะ ได้ว่า ส่วนของเส้นตรง NE นั้นยาว 2.3 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง RA ยาว 4.5 เซนติเมตรนะคะ 2.3 และ 4.5 ต่อมาเส้นที่ตั้งฉากระหว่างด้านคู่ขนานนี้นะคะ คือส่วนของเส้นตรง ST นั่นเอง เราก็ได้ ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง ST ยาวนะคะ เราก็ได้ความสูงใช้ไม้บรรทัดวัดและได้ 3.5 เซนติเมตร เขียนกำกับไว้ในรูปนะคะ 3.5 เซนติเมตร นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่ 3 รูปสี่เหลี่ยมยวรคนะคะ อันดับแรกเราก็มาดูที่ด้านคู่ขนานจากสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มาเนาะ ก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรงยว ขนานกับส่วนของเส้นตรงครนะคะ คู่ขนานคือส่วนของเส้นตรงยว ขนานกับส่วนของเส้นตรงคร ยาวพอเราใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ จะได้ว่าส่วนของเส้นตรงยวตรงนี้ ยาว 3 เซนติเมตร และ ส่วนของเส้นตรงครเส้นนี้ใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วได้ 5.9 เซนติเมตร เราไปเขียนกำกับไว้เนาะ 3 เซนติเมตร และ 5.9 เซนติเมตร และส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับด้านคู่ขนานนะคะ คือเส้นนี้เนาะ เส้นชอนอนะคะ เส้นชอนอ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีเติมไปนะคะ เป็นชอช้างนะ เราใช้ไม้บรรทัดวัดส่วนของเส้นตรงชอนอแล้ว ได้ความยาวเท่ากับ 1.8 เซนติเมตร ชอนอ ยาว 1.8 เซนติเมตร เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่ 4 รูปสี่เหลี่ยม FORD นะคะ ด้านคู่ขนานก็คือด้าน FD และด้าน OR นะคะ จากสัญลักษณ์นี้เนาะ ด้านคู่ขนานคือ ส่วนของเส้นตรง FD ขนานกับ ส่วนของเส้นตรง RO ยาวใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง FD เส้นนี้ยาว 2 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง RO หรือว่า OR ตรงนี้นะคะ ยาว 4 เซนติเมตร และเดี๋ยวเราเขียนกำกับไว้นะคะ อันนี้ 2 อันนี้ 4 ส่วนสูงก็มาพิจารณาส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับด้านคู่ขนานนะคะ จะได้ว่าตรงนี้ ส่วนของเส้นตรง DR ตั้งฉากกับด้านคู่ขนานอยู่เนาะ ก็จะได้ว่าส่วนสูงคือ ส่วนของเส้นตรง DR ยาวใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วได้เท่ากับ 2.5 เซนติเมตร นะคะอันนี้ได้ จุด 5 เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อ 4 นะคะ ดูที่สัญลักษณ์เลยค่ะ ได้ว่าด้านคู่ขนานคือด้าน RO และด้าน ES ส่วนของเส้นตรง RO ขนานกับส่วนของเส้นตรง ES ส่วนของเส้นตรง RO ยาว 4.1 เซนติเมตรนะคะ ทุกคนอาจจะแตกต่างกันได้นิดนึงนะคะสำหรับ ความยาวที่เราใช้ไม้บรรทัดวัดเนาะ และส่วนของเส้นตรง ES เส้นนี้นะคะ เส้นยาวนี้เนาะ ได้ 6.9 เซนติเมตร ต่อมาส่วนสูงก็พิจารณาส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากด้านคู่ขนานนะคะ จะพบว่าส่วนของเส้นตรง PQ ตั้งฉากอยู่เนาะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ อันนี้ PQ จะได้ว่าความสูงในข้อนี้คือ 4 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเขียนกลับไว้เนาะ อันนี้ 4.1 6.9 และก็ 4 เซนติเมตรนะคะ มาต่อที่ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมนทอพนะคะ มาเริ่มต้นด้วยด้านคู่ขนานจากสัญลักษณ์นี้นะคะ คือส่วนของเส้นตรงพนและส่วนของเส้นตรงอทด้านคู่ขนานคือ ส่วนของเส้นตรงนพ ขนานกับส่วนของเส้นตรงทอ และใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ได้ว่าส่วนของเส้นตรงนพเส้นนี้ยาว 5.5 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรงอทหรือว่าทอเส้นนี้นะคะ ยาว 2.8 เซนติเมตร ต่อมาส่วนสูงก็ให้เราพิจารณาส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับด้านคู่ขนานนะคะ ซึ่งจากรูปเราจะพบว่า เส้นที่ตั้งฉากคือเส้นนทนั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรงนท และมีความสูงพอใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วนะคะ ได้ 3.5 เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเราเขียนกลับไว้นะคะ 5.5 เซนติเมตร 2.8 เซนติเมตร และ 3.5 เซนติเมตร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้า 59 นี้เนาะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่เราต้องระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนานให้ได้นะคะ เพื่อจะต่อเนื่องไปจนถึงแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ